สวัสดีครับนะครับมื้อนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะพี่น้องเด้อนะครับกับนะครับเมนูวันนี้นะครับวันนี้นะครับมื้อนี้แอดจะมานะครับ มาโหยไก่นะครับโหยไก่ แก่ได้พี่น้องเด้อนะครับไก่พันธุ์แก่เนาะที่มันสุดไข่สุดหยังเพิ่นนะครับเป็นไก่แก่นะครับไข่เหนียวสิพี่น้องนะครับเอามาโหยนะครับมื้อนี้นะเบิ่งแล้วกันครับว่าวิธีการนะครับโหยไก่สูตรหรั่งบิ๊กแคนเป็นแบบใดนะครับอันดับแรกนะครับเฮาได้ไก่มาพี่น้องครับนี่เด้อนะครับ ไก่นะครับตัวอวบๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่นะครับ นี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับอันดับแรกพี่น้องครับเอามานะครับก่อนอื่นนะครับเฮาต้องเอามาล้างก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าอาจจะแซงยังมากกับบ่ดูแน่เนาะพี่น้องเนาะนะครับเฮาก็ต้องเอามาล้างก่อนนะครับนี่ก็เอาลงไปล้างก่อนเลยพี่น้องนะครับ เลยนะครับล้างนะครับก่อนที่เฮานะครับจะนำไปนะครับไปซับไปคั่วจังซี่นะครับพี่น้องนะครับเฮากะล้างนะครับล้างออกจักหน่อยพี่น้องเนาะนะครับ จากที่เราล้างสะอาดแล้วเฮากะค่อยนำไปสับนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากนะครับที่เฮาล้างเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะนะครับเราก็นะครับนำมานะครับทำการนะครับสับนะครับพี่น้องครับสับไปเป็นตอนเป็นตอนเนาะพี่น้องนะครับ นะครับสำหรับเครื่องในนะครับนี่ <laughs> มีไข่พร้อมครับนะครับ ผมออกเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับเครื่องในนะครับวันนี้มีพ่วงไข่พร้อมพี่น้องครับเป็นตาแซ่บพี่น้องมื้อนี้ นะครับเราก็มาทำการชำแหละไก่นะครับ หัวออกก่อนพี่น้องครับ นะครับหลังจากนั้นนะครับเราทำการครับชำแหละออกนะครับ นี่นะครับหมูพี่น้องครับ นี่นะครับ สับออกแบบนี้พี่น้องครับ นะครับหลังจากนั้นนะครับเฮากามาสับนะครับพี่น้องครับ สับก็ พอ ประมาณพี่น้องครับบ่ต้องเอาใหญ่หลายก็ได้เนาะแล้วแต่มักนะครับแต่ว่าถ้าเป็น สูตรแอดหรั่งบิ๊กแคนนะครับก็จะ สับประมาณนี้พี่น้อง ครับ เฮาสับไก่กับพยายามสับให้มันขาดเทื่อเดียวเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่ากระดูกมันจะไม่ได้แตกนะครับ นี่ครับ ตอนประมาณนี้ครับพี่น้องกะถามว่าใหญ่บ่นะครับกะเพื่อนเปื่อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับกะให้แบบพอดีตักไปสีกินสีกินได้นะพี่น้อง <laughs> มากน้อยกะ เอาตอนน้อยนะครับอันนี้ตามสูตรแล้วแต่มากนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เล็บเท้ามันนะครับ เล็บตีนมันนี่เลยพี่น้องนะเขาก็สับออกพี่น้อง สับปึ๊บ นี่ได้ประมาณนี้นะครับ นี่ได้พี่น้องครับได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่ไว้นะครับ ต่อมานะครับเราสับไก่มาเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเครื่องในนะครับวันนี้มีห่วงไข่พร้อมนะพี่น้องเด้อนะครับ นะครับนี่เลยนะครับหลังจากที่เรานะครับ สับไก่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ หลังจากนั้นครับเข้ากันนะครับมาเตรียมเครื่องแล้วกันครับว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ นะครับนี่เลยนะครับสำหรับนะครับเครื่องนะครับสำหรับเครื่องปรุงของเฮานะครับมีอย่างแน่นะครับส่วนประกอบก็คือนะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับเป็นข่าด้วยพี่น้องเด้อนะครับเป็นข่าเนาะนะครับแล้วทั้งคนถ้าข่าแก่ก็จะหอมแน่นะครับแต่ว่าข่าอ่อนก็สิ แซ่บคือกันนะครับก็แล้วแต่พี่น้องมักเนาะนะครับมีข่าอ่อนก็ใส่ข่าอ่อนนะครับมีข่าแก่ก็ใส่ข่าแก่นะครับต่อมาครับนี่เป็นใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดนะครับนี่ก็คือ หัวซิ่งไข่พี่น้องครับหัวตะไคร้เนาะพี่น้องนะนะครับ แล้วก็นี่นะครับพริกสดนะครับพริกสดนะครับมาดูนะครับเครื่องปรุงกันบ้างนะครับมีอะไรบ้างนะครับ นี่เลยนะครับรสดีนะครับขาไปได้พี่น้องครับนี่คือรสดีนะครับแล้วก็ พริกไทยเม็ดครับพริกไทยเม็ดได้พี่น้องเด้อนะครับแล้วก็ไม้พะโล้พี่น้องครับนี่ครับไม้พะโล้นะครับแล้วก็พริกแกงแดงนะครับถ้าพี่น้องครับถ้าบางคนบ่มักใส่พริกแกงแบบนี้นะครับเฮาสีเฮ็ดเองก็ได้เด้อ ครับเราจะตำเองก็ได้นะครับสมมติว่าเฮาตำเฮาก็ใส่พริกสดใส่ตะไคร้จังซี่นะครับหยังข่าเฮาก็ตำใส่น้ำกันได้คือกันนะครับถ้าเกิด ผู้ใดบ่มีใส่ก็สามารถที่เองได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นผงพะโล้เด้อพี่น้องเด้อนะครับมาต่อกันนี้ครับเป็นกะปิพี่น้องครับนี่เป็นกะปิเด้อนะครับใส่กะปิด้วยนะครับอันนี้คือแล้วแต่สูตรไผสูตรมันนะพี่น้องครับแต่ว่าสำหรับสูตรหรั่งบิ๊กแคนนะครับก็อย่างที่บอกนะครับทำตามที่เรา ชอบเลยนะครับอันนี้เป็น ครับนี่เป็นผงกะหรี่นะครับ นี่เป็นผงกะหรี่นะพี่น้องเนาะนะครับนั่นนี่ก็คือ ซีอิ๊วขาวนะครับพี่น้องครับซีอิ๊วขาวเด้อนะครับ น้ำตาลครับน้ำตาลนะครับบางคนมักใส่กระเทียมดองก็ได้นะครับถ้ามีกระเทียมดองก็ใส่กระเทียมดองก็ได้นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับจะไม่ใส่กระเทียมดองนะครับจะใส่น้ำตาลแทนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะครับก็มาดูกันนะครับ ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ หลังจากนั้นก็มาลงมือปรุงกันเลยครับ นะครับแล้วก็มาเริ่มนะครับปรุงกันได้เลยพี่น้องครับ ขั้นตอนแรกพี่น้องครับนะครับนี่เลยนะครับ สำหรับนะครับ หัวชิงไข่พี่น้องครับหัวชิงไข่กะทุบๆลงจะหน่อยได้พี่น้องเด้อนะครับนี่เลยนะครับ ทุบก็ต้องมุนลายกันได้พี่น้องครับประมาณนี้นะครับลงพี่น้องครับ แล้วก็ ใส่ลงไปนะครับ หลังจากนั้นครับ ข่าพี่น้องครับนี่ครับข่าเฮานะครับนี่เลยนะครับ แล้วก็เฮาก็มาฝานลงพี่น้องครับ ก็ต้องใส่หลายใส่หลายมันจืดนะครับ แล้วก็ใส่ประมาณจักหน่อยนึงเนาะนะครับนี่เลยนะครับ ประมาณนี้ครับฝานแบนประมาณนี้ได้พี่น้องเด้อนะครับแล้วก็เอาลงนะครับมาใส่ครับ เม็ดพริกไทยนะครับเม็ดพริกไทยแห้งนะพี่น้อง ปาดเลยพี่น้องครับแล้วก็เทใส่นะครับนี่ ใส่ลงไปหมดเลยนะครับ ไม่พอโลนะพี่น้องนะครับไม่มาทุบนิดเดียวครับไม่ต้องทุบหลาย นะครับให้มันแตกๆหักไปสิครับนะครับมันก็จะน้ำหอมเนาะนะครับแล้วก็ใส่ลงไปครับ โอ้นะครับที่คนแถมมานะครับเขาก็ ใส่ลงไปนะครับนี่เลยนะครับ ใส่ลงไปนะครับนี่ อันนี้เป็นผงพะโล้นะครับที่มันติดมาน้ำนะครับ ที่มันติดมาน้ำเขาก็ ใส่ลงไปได้พี่น้องเด้อนะครับนี่ ต่อไปครับ พริกแกงแดงนะครับถ้าเลือกใส่นะครับอยากให้เป็นพริกแกงแดงนะครับเพราะว่า สีมันจะได้ออกมางามเนาะพี่น้องนะครับแล้วก็มันจะได้เป็นเผ็ดจังหน่อยนะครับ ไปนะครับใส่ลงไปเบิดเลยพี่น้องครับ จะได้เข้มข้นเข้มข้นนะครับ รสดีนี่ก็ใส่พอประมาณก่อนเด้อนะครับดังที่ ไอ้ลังมีแค่นบอกนะครับว่า ถ้าเกิดต้องใส่ลงไปหลายมันจะเข้มโพดนะครับเพราะกะใส่พอประมาณก่อนเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ น้ำตาลนะครับจริงๆนะครับเขาใส่กระเทียมดองก็ได้นะครับถ้าใส่กระเทียมดองก็จะ โอเคเลยนะครับนี่น้ำตาลก็ลงไปจักหน่อยถ้าพูดได้ต้องมากหวานครับมากหวานกับใส่หวานแน่หลายแน่เนาะนะครับนี่ก็ประมาณนี้เนาะนะครับซีอิ๊วขาวนะครับ สีลงพี่น้องครับ เพิ่มรสชาติที่เก่านะครับกับใส่หลายไปเลยครับประมาณนี้นะ อันนี้เป็นผงกะหรี่นะครับเพื่อความหอมแล้วก็เพื่อสีสันที่สวยงามนะครับก็ใส่ลงไปหลายๆเนี่ยแต่ว่าแอมเพียนมักแน่หน่อยอันนี้ครับ กะปิได้พี่น้องเด้อนะครับนี่กะปินะครับใส่ลงไปประมาณนี้แล้วกันนะครับน้ำเปล่าใส่ลงไปครับ เพราะว่านะครับให้มันจะได้ข้นได้นะพี่น้องเนาะใส่ประมาณนี้ก่อนนะครับ คนๆตีมันแตกๆนะครับ นี่ครับ สีสันนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นะครับน้ำแดงๆพี่น้องนะครับนี่เลยนะครับนี่ครับอย่าลืมนะครับพี่น้องนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมเลยนะครับ ใบมะกรูดนะครับใส่ลงไปครับ เอาพริกนะครับลงไป นะครับเพิ่มความเผ็ดลงน้ำจะน้อยก็ได้นี่เลยนะครับง่ายๆครับบ่ยากครับพี่น้องก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ เฮ็ดเบิ่งว่ามันจะเป็นจังไดนะครับตามสูตรที่ หรั่งบิ๊กแคนบอกก็ได้ครับหรือว่ามีผู้ใดมีสูตรใดก็สามารถแชร์กันได้นะครับใส่หม้อพี่น้องใส่หม้อแล้วก็ขึ้นค้างได้เลยนะครับ ติดไฟเตานะครับนี่เลยนะครับพี่น้องครับครับ ขึ้นค้างเลยพี่น้องครับนะครับนี่นะครับ ก็ขึ้นค้างไปบ้านนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ นะครับประมาณสัก30นาทีนะครับหรือว่า20นาทีเราเข้ามาดูอีกทีนึงนะครับ ว่าสิเป็นหน้าตาจังไดครับ นะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลานะครับเฮาไฟเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ มาเปิดเบิ้งนะครับว่าหน้าตาสิเป็นแบบใดนะครับ ฮุบโอ้โหพี่น้องครับ เหลืองนะครับ สวยงามนะครับมานะครับมานะครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับมานะครับ ชิมกันดูว่าจะเป็นรสชาติยังไงนะครับ ไปกันเลยครับ